สวัสดีครับผมอยู่ F Story นะครับผมครับ Story นี้ก็ พาทุกคนมา ดูเพื่อนวิ่งว่าวนะฮะ หลังจากไม่ได้ลงคลิปไปนานอยู่ ไม่นานเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นทุ่งนาที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับผม เพื่อนเราก็อยู่ฝั่งนั้นนะครับผม แล้วเราก็ นี่เราก็เดินไปหาเพื่อนอยู่นะครับผม เนี่ย อันนี้รุ่นน้องนะเสื้อขาว อยู่นู่นนะครับผมก็เป็นรุ่นน้องเป็นพวกเพื่อนน้อง เป็นพวกน้องแล้วก็เป็นพวกเพื่อนนะครับผมที่อยู่ แถวๆนั้นนะครับ เดี๋ยว ให้ดูอีกทีตอนเอาว่าวขึ้นนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูอินเสิร์ตตอน ยามเย็นอย่างนี้นะครับผมเราจะเก็บอินเสิร์ตให้ดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นน้องชายเรานะฮะที่ ปล่อยเชือก นี่น้องชายเรานะครับผม
เมื่อกี้กลับเขาเราก็คือจะกลับดูมันขึ้นเลย
นี่นะครับ
มันก็ชัดเจนเลย
คนเดียว
ไม่
ไม่ได้ใส่ถุงมือรูดมือกูอีก แล้วกูอยากเห็นอยากอยากยังไงวะที่มึงตอนมึงชนหมาเฮ้ยระเบิดไอ้เหี้ย
ไหน ไหนระเบิด
นู่นเหี้ยคิดกันลงจากรถไอ้เหี้ย
ตามมือ
โอ้ไม่ใช่
บรรยากาศยามเย็นนะฮะ
โอ้ตาฝาด
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ